สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างครับไปกดติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมกันได้นะครับฝากกันด้วยนะครับโอเคมีข้อมูลน่าสนใจของสโมสร Manchester United เนี่ยเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้าอย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางโซชาที่ผมไปสรุปมาแล้วนะครับซึ่งโซชาเนี่ยก็นัดนี้ผิดหวังเล็กน้อยนะครับที่ทางทีมของเราก็คือแมนยูเนี่ยไม่เฉียบคมมากพอแต่ว่ารูปแบบการเล่นเรื่องของฟอร์มการเล่นของลูกทีมเนี่ยถือว่าทำได้ดีซึ่งโซชาคิดเห็นแบบเราๆนี่แหละนะครับว่า เกมวันนี้ไม่ได้เล่นขี้เหร่ไม่ได้เล่นแย่ครับเรามีโอกาสหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าเราไม่สามารถ จบสกอร์ได้หรือว่าขาดความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายนั่นเองนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่โซชาให้สัมภาษณ์มาหลังเกมนะฮะก็เสียดายกันไปนะครับในเกมดังกล่าวฮะเรามีโอกาสจ่อเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสจบมีโอกาสฝังทางเปเชด้วยมีโอกาสถึงขั้นชนะได้เลยนะครับแต่ว่าเราทำไม่ได้พอทำไม่ได้ก็อย่างที่เราได้เห็นกันแหละก็คือเปเชเขาก็คว้าโอกาสนั้นไว้ นั่นเองนะครับนะก็เก็บ3แต้มกันไปสำหรับเปเชนะซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นในเกมสุดท้ายอีกนะครับที่จะต้องเจอกับเอเบไลซิกนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของอาการของแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยมีอาการอีกแล้วนะครับซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ผมพยายามบอกมาเลยตลอดนะว่า มันจำเป็นที่จะต้องลงไหมก็จำเป็นแต่ว่าให้มอง ระยะยาวนะครับคือการที่นักเตะ แบบว่าไม่ 100% แล้วเราไปส่งลงเล่นเนี่ยมันก็จะมีผลแบบนี้แหละคือเจ็บอ่อนๆแอดๆนะครับผลดีก็คือเราได้ใช้นักเตะ ตัวจริงลงสนามนะครับนักเตะที่ไว้วางใจที่สุดลงสนามถูกไหมครับแต่เขาไม่ 100% อ่ะเพราะฉะนั้น ผมคิดมาโดยตลอดแล้วกันว่าการที่จะส่งนักเตะแบบนี้ลงเล่นเนี่ยผมขอแบบ 100% ก่อนดีกว่า นะครับซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าแรดฟอร์ดก็มีปัญหาก่อนหน้านั้น หลายต่อหลายครั้งแล้วในเรื่องของอาการบาดเจ็บถูกไหมครับทีนี้ก็มามีอีกนะครับแล้วก็ต้องมารอเช็คความฟิตกันก่อนเกมที่เราจะ เตะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้นะครับก็นี่แหละผลเสียเลยนะครับพอเราไปฝืนใช้ก็เป็นอย่างนี้นะครับส่วนเฟร็ดนะครับ ในจังหวะของเฟร็ดเนี่ยนะครับโซชาบอกว่าจังหวะปัญหาครึ่งแรกเนี่ยเฟร็ดเนี่ยไม่ควรเอาหัวเนี่ยไปใส่เปเรเดสนะฮะซึ่งเขาเนี่ยโชคดีนะที่ไม่โดนใบแดงครับช่วงพักครึ่งเนี่ยผมบอก ให้เฟร็ดเนี่ยให้ใช้สมองกว่านี้ให้ใช้ความคิดให้เยอะกว่านี้อย่าบุมบามในช่วงครึ่งหลัง ภาพรวมเฟร็ดทำผลงานได้ดีนะครับซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าไม่โดนเหลืองแดงเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญแล้วกันก็ถือว่าทำได้ดีมาโดยตลอดนั่นแหละนะครับไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรมากมายแล้วก็นั่นคือเหตุผลที่โซชาเนี่ยไม่เปลี่ยนตัวเฟร็ดออกนะครับในช่วงพักแล้วก็เฟร็ดเนี่ยไม่ควรที่จะโดนใบเหลืองแดงด้วยนะครับหรือว่าใบเหลืองที่2แหละจากจังหวะนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่การทำฟาวล์นะฮะผู้ตัดสินเนี่ยก็รู้ว่าตัดสินผิดพลาดซึ่งเราเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรกับจังหวะนั้นได้แล้วนะครับก็มันเป็นจังหวะที่ถกเถียงกันเยอะมากนะครับซึ่งผมไปดูภาพช้าเฟร็ดมันก็โดนบอลจริงๆแต่ว่าจังหวะที่มันเทตัวไปเนี่ยมันไปโดนอันเดราด้วยผู้ตัดสินอาจจะมองจังหวะที่แบบ คือมันไปโดนนั่นแหละนะครับจริงๆมันโดนบอลไหมมันก็โดนแต่ว่ามันเป็นอาจจะเป็นจังหวะที่ไปสัมผัสตัวของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วมันก็ดูอาจจะเป็นแบบจังหวะรุนแรงด้วยแล้วก็ คือผู้เล่นของเปเชเขาก็จ้องอยู่แล้วเพราะสไตล์การเล่นของเฟร็ดมันเป็นแบบนั้นน่ะเขาก็จ้องที่จะ ให้เฟร็ดโดนไล่ออกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลครับ ก็อยู่ที่เฟร็ดด้วยที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วก็ ไม่ได้เล่นแบบ play safe กว่านี้นะครับทั้งที่เราต้องรู้อยู่แล้วนะครับนักฟุตบอลมืออาชีพทุกคนเนี่ยระดับนี้แล้วนะฮะก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณมีใบเหลืองติดตัวแล้วก็ในตำแหน่งแบบนี้คุณต้องเล่นให้ safe ที่สุดถ้าเกิดมีใบเหลืองติดตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือโซชาก็น่าจะรีบเปลี่ยนนะฮะทั้งที่เขาก็จ้องอยู่แล้วว่าจะให้เฟร็ดโดนเหลืองแดงถูกไหมครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมพูดไปแล้วแหละหลังเกมแต่ว่าเอามาพูดอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้นะครับไมเคิลโอเว่นนะครับก็คิดเห็นแบบเราๆนี่แหละนะครับซึ่งไมเคิลโอเว่นเนี่ยก็ออกมาพูดเกี่ยวกับจังหวะนี้เหมือนกันนะครับโอเว่นบอกว่าคือเฟร็ดเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายเกินไปในจังหวะที่พยายามที่จะไปโขกใส่บาเดเดสแล้วก็มีการกล่าวเสริมนะครับโอเว่นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาเนี่ยเป็นกุนซือเนี่ยหรือว่าเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยเขาจะไม่ส่งเฟร็ดลงเล่นอีกแน่นอนนะฮะแล้วก็มีการบอกนะครับว่า นักเตะ อาชีพแบบนี้ควรที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับไม่ใช่แบบว่ามาปล่อยหลุดแบบนี้นะครับนะแต่ว่าจังหวะเหลืองแรกเนี่ยมัน ก็คือไม่น่าจะเอาหัวไปโขกอะนะครับ ให้ปราเดสเขายื่นหน้ามาก็พอแล้วแต่ว่านั่นแหละก็อย่างที่ว่ากันไปควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ VR มันก็ชัดเจนอยู่นะครับ โอเคครับนี่คือจังหวะของเฟร็ดด้วยในมุมมองของไมเคิลโอเว่นนะครับแล้วก็มุมมองของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ กัปตันทีมนะครับแม็กไกวร์บอกว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกมากครับกับการที่กรรมการเนี่ยแจกใบเหลืองแรกให้กับเฟร็ดในช่วงครึ่งแรกจังหวะแบบนี้มันก็ควรที่จะต้องเป็นใบแดงแล้วนะครับหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องแจกใบอะไรเลยนะครับส่วนในครึ่งหลังเนี่ยมันก็ไม่ควรแจกใบเหลืองในจังหวะนั้นเช่นเดียวกันแล้วก็ผมเนี่ยยืนห่างจากจังหวะนั้นเนี่ยเพียงแค่2หลาเท่านั้น ส่วนผู้กำกับเส้น ยืนห่างไป5หลาแต่ก็อย่างที่ว่ากันไปนั่นแหละนะครับเมื่อมีนักเตะล้มในสนามเนี่ยมันก็จะมีการพูดคุยกันมีการสนทนากันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในสนามแล้วก็อาจจะเกิดใบเหลือง เกิดขึ้นก็ได้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะนี่คือมุมมองของแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ แล้วก็แม็กไวร์ยังได้มีการพูดอีกนะครับว่า จริงๆเกมวันนี้นะครับก็เสียดายมากครับที่เราต้องแพ้คาบ้านต่อเปแอสเชนะครับ แล้วก็เรื่องของการเสียประตูเนี่ยเราเสียง่ายจนเกินไปนะครับขณะที่แนวรุกของเราก็ไม่เด็ดขาดมากเท่าที่ควรด้วยนะครับก็นี่คือมุมมองของแม็กไวร์ในเรื่องของรูปแบบการเล่นในเกมวันนี้สำหรับสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับสกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยต้องลืมผลการแข่งขันในเกมนัดนี้นะครับแล้วก็โฟกัสในเกมถัดไปที่เราต้องไปเยือน RB ไลป์ซิกนะฮะเพื่อที่จะต้องชนะหรือต้องการแต้มนะครับพอได้แต้มปุ๊บก็ผ่านเข้ารอบอยู่แล้วนะครับขอให้แต่มีแต้มติดมือเท่านั้นเองนะครับอย่าแพ้แล้วกันนะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือพอสโคนะครับพอสโคเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับคือพอสโคเนี่ยเขาเน้นไปในเรื่องของมาร์คซิยาวนะฮะแล้วก็ริโอฟินานนะครับทั้งคู่ ไปเป็น commentator นะครับ ของ BT Sport ซึ่งทั้งคู่มีความคิดเห็นเดียวกันนะครับก็คือช่วงแรกๆเนี่ยประมาณสัก70 นาทีแรกนะครับภาพรวมแล้วกัน70 นาทีเนี่ยแมนยูเล่นดีมากแต่ว่าหลังจากที่โดนใบแดงเนี่ยนะครับคือแมนยูก็เปลี่ยนไปเลยภาพรวมก็ถือว่าโอเคไม่ได้เล่นแย่นั่นแหละนะครับอย่างที่เราทราบกันนะอย่างที่เราดูกันนะฮะเรามีโอกาสนะครับแต่ว่าเราจบกันไปได้อย่างเช่นในจังหวะของมาร์ซิยาวที่พอสโคบอกว่าก็ไม่อยากตำหนิอะไรมากมายเพราะว่าโดนอยู่แล้วนะครับยังไงก็โดนด่าซ้ำอยู่แล้วแหละนะครับโดนด่าแบบอีกหลายสัปดาห์เลยแหละสำหรับมาร์ซิยาวแต่ว่าคือมันก็น่าจะได้สำหรับจังหวะของมาร์ซิยาวนะครับ โอเคนี่คือมุมมองของพอสโคแล้วก็ริโอเฟนานที่มองว่า ภาพรวมไม่ได้เล่นแย่ นะครับแต่ว่ามันเสียดายจริงๆอ่ะในจังหวะที่โล่งๆแล้วก็ควรที่จะยิงเข้านะครับ ทีนี้ในเรื่องของทางปอบ็อกบากันบ้างครับก็เป็นเรื่องราวของอันเดแคนเชสกี้นะครับก็เป็นอดีตนักเตะของทางแมนยูครับได้ออกมาระบุนะครับว่าปอบ็อกบาเนี่ยควรที่จะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมได้แล้วในช่วงซัมเมอร์นะครับหรือว่าในช่วงตลาดรอบไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดเจ้าตัวเนี่ยไม่มีความสุขกับการเล่นให้กับ Manchester United แบบจริงๆแล้วก็มีการชี้อีกนะครับว่าตอนนี้ แมนยูต้องการนักเตะที่เล่นด้วยใจแบบ 100% จริงๆนะครับแมนยูต้องการนักเตะที่ต้องใจกว้างแล้วก็ทุ่มเทจริงๆนะครับไม่ใช่แบบว่าเล่นเหยาะแหยะทำนองนั้นนะครับนั่นคือมุมมองของอันเดแคนเชสกี้นะครับก็เอามาบอกกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่ถ้าเกิดแมนยูกลับไปให้ความสนใจเออร์ลิง เบลฮาแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับแมนยูต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับจริงๆเนี่ยค่าฉีกสัญญาของฮาแลนด์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ64ล้านปอนด์ถ้าเกิดสัญญาของฮาแลนด์เนี่ยนะครับเหลือในระยะเวลาประมาณ18เดือนได้นะครับจะสามารถใช้ออปชันนี้ได้ในราคา64ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่แพงจนเกินไปนะแต่ว่า สื่อสเปนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแมนยูเนี่ยถ้าเกิดอยากได้ต้องจ่ายมากกว่านั้นครับมันยังมีค่าธรรมเนียมนะฮะค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการจ่ายให้กับครอบครัวของทางนักเตะนะครับค่าธรรมเนียมจ่ายให้กับเอเย่นค่าคอมมิชชั่นอื่นๆอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นมิโนไรโอล่าเนี่ยต้องเอาเงินให้ค่าเอเย่นอีกประมาณ18ล้านปอนด์นะครับจำได้ไหมครับว่า มันคล้ายๆกับกรณีของปอกบาที่เราต้องไปจ่ายให้กับทางมิโนไรโอล่าเยอะมากๆอ่ะแล้วก็ส่วนที่เหลืออีก9ล้านปอนด์เนี่ยต้องไปแบ่งจ่ายให้กับครอบครัวของฮาแลนด์นะครับแล้วก็พ่อของเขาต่างๆนั่นแหละนะครับ นั่นคือค่าธรรมเนียมต่างๆที่แมนยูต้องจ่ายเพิ่มเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ90จนถึงเกือบๆ100ล้านปอนด์ได้ นะครับราคามันมีละเอียดละอ่อนเยอะมากนะครับรายละเอียดเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับ คือมันเป็นทุกดีลอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกเรื่องนี้นะครับต้องบอกอย่างนั้นนะฮะจริงๆอย่างเช่นดีลบรูโน่อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนะจริงๆค่าตัวอาจจะสักประมาณ60ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ารวมทุกอย่างเป็นออปชั่นทุกอย่างเนี่ยอาจจะพุ่งไปประมาณ 70-80 ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าสื่อเขาพยายามโฟกัสแค่ว่าจบที่60ล้าน 50-60 ล้านเท่านั้นนะครับโอเคนะฮะก็ เรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็คือเรื่องของตารางคะแนนในศึก UCL นะครับตอนนี้ให้ดูแบบชัดๆเมื่อวานผมก็พูดไปแล้วแหละนะฮะจริงๆ9แต้มเท่ากัน นะครับแล้วก็มาวัดกันในเกมสุดท้ายซึ่งเปเชผมคิดว่าน่า จะรอดแหละนะครับแต่ว่า แมนยูเนี่ยต้องเจอเอเบไลซิกเนี่ยต้องมาวัดกันเหนื่อยอีกนะครับนัดสุดท้ายซึ่งจริงๆเนี่ย ก็อย่างที่เราว่ากันไปนะครับถ้าเราเก็บชัยชนะในเกมที่เราไปเยือนอิสตันบูลได้นะครับถ้าเราแบบไม่ประมาทในเกมนั้นน่ะ แล้วก็มาเก็บทั้งเหย้าทั้งเยือนกับทางอิสตันบูลเนี่ยเราน่าจะสบายไปแล้วนะครับแต่ทีนี้เราไปประมาทในเกมที่เราไปเยือนอิสตันบูลแล้วก็พลาดง่ายๆด้วยนะครับมีจังหวะเสียประตูแบบพลาดง่ายๆเลยแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในตอนนั้นนะครับก็เลยทำให้มันเป็นเรื่องยากไปจุดเปลี่ยนนะครับผมคิดว่าจุดเปลี่ยนอยู่จุดนั้นเลยนะครับไม่ใช่เกมที่เราแพ้เปเชนะแต่ว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเจอเรื่องยากก็คือเกมที่เราไปเยือนอิสตันบูลแล้วก็เราต้องเก็บแต้มให้ได้ในเกมนั้นๆแล้วแต่ว่าเราเก็บไม่ได้ นะครับโอเค นี่คือตารางคะแนนที่เอามาให้ดูกันนะครับแบบชัดเจนนะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ